สามสองไป
ใครขโมยนมอามีจากตู้เย็นน่ะ
อือหือ ก็กิน
โอ้
โอ้ยน้ำตาไหล เจ๊ถุงสีชมพูถุงสีชมพูเยอะเกิน มาทุกคนตอนนี้นะคะเราพร้อมแล้วที่จะลงมือทำวุ้นโอวัลตินกันแต่ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะคะว่ามีอุปกรณ์และส่วนผสมอะไรกันบ้างนี่เลยนมสดนะจ๊ะแล้วก็มีโอวัลตินทุกสูตรจริงๆอ่ะฉันไม่รู้ว่าโอวัลตินมันชงยังไงเว้ยเราก็เลยซื้อแบบเป็นสำเร็จรูปมาแล้วก็เป็นแบบที่มันยังไม่ผสมน้ำตาลมาอันนี้ก็จะเป็นคอนเฟกที่จะเอาไว้โรยหน้านะจ๊ะและนี้จะเป็นน้ำตาลเพื่อเพิ่มความหวานและนี่คือครีมเทียมที่จะเพิ่มความนมนมให้กับวุ้นโอวัลตินของเราและนี่คือคอนเฟกทั้งหมดนะจ๊ะเอาไว้กินตอนท้ายเอาไว้โรยหน้าเพิ่มความหวานด้วยนมข้นหวานและนี่เลยทุกอย่างจะเป็นโอวัลตินนี่นมข้นหวานรสโอวัลตินนะจ๊ะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไฮโยเจลลี่นะจ๊ะมีทั้งเจ็ดรสชาติสามซองและขนมใหม่ล่าสุดที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ Hi-END Stick นะจ๊ะข้างในมันจะเป็นเลมอนโซดาและกลิ่นโคลานะจ๊ะนี่อร่อยมากอุปกรณ์อย่างอื่นก็จะเป็นพวกหม้อชามไหกะละมังต่างๆนะจ๊ะก่อนอื่นเราต้องไปหาผู้ช่วยกันก่อน
ว้าวผมอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะ
เดี๋ยวนะ อ้าวเจ๊กมาตอนไหนอ่ะ
ผมได้ยินเสียงพี่ก๊อตอยู่ตั้งนานแล้วผมจะบอกคนดูว่าเนี่ยครับปกติแล้วพวกผมก็จะพักกันอยู่ตรงนี้เลย
ตรงไหนตรงตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ผมได้ยินเสียงพี่ก๊อตมาแล้วผมรู้เลยว่าโอ้
โอ้ฉันปลุกให้แกตื่นหรือเปล่านะ
วัน วันนี้เราได้มีของกินฟรีแล้วไง
เฮ้ยแต่มันไม่ใช่ของคาวไงเจ๊กมันเป็นวุ้นตอนนี้เราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ๊ก
ครับผมเชฟก๊อตจะให้ผมช่วยอะไรบอกนะครับผมเพื่ออาหารสุดอร่อยในค่ำคืนนี้
คือ ช่วยแกะซองโอวัลตินน่าจะดีที่สุดเพราะว่าข้างในมันมียี่สิบสี่ซองมันต้องแกะทีละซองแต่ว่าเรากำรวบทีเดียวได้ปะแล้วเราก็เอากรรไกรตัดชวบไปเลยโอเคก่อนอื่นก็ฝากเจ๊กถือกล้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะเทนมลงไปก่อนนะโอเคมาทุกคนก่อนอื่นเลยเราจะต้มนมนะคะจริงๆอ่ะโอวัลตินมันจะผสมกับน้ำเปล่าใช่ป่ะเจเค
อ่ะฮะ ยังไงอ่ะโอเคโอเค อ่ะฮะ
แล้วเจเคกินเจเครู้สึกว่ามันเจิงๆไหมมันจางๆนี่เลยนมล้วนๆมา
มันจางใช่ไหม โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยพี่เมย์ก็มา
ใครขโมยนมอามีจากตู้เย็นน่ะ
อ้าว
ก็มีหลักฐานก็มีใบเสร็จแค่ขี้ตั๋วนั่นแหละ
เฮ้ยอันนี้ก็ของอามีเนี่ยอันเนี้ย
ขี้โม ใช่ไหม
อันเนี้ย
ตัว
ของโปรดเลยอ่ะ
ของสดอะไรก็เพิ่งซื้อมา
แต่ว่าทำอะไรอ่ะ
จะทำวุ้นโอวัลตินนี่
บัวลอยเหรอ
ทำวุ้นโอวัลตินใส่อันนี้แล้วก็คว่ำใส่ถาดแล้วก็กิน
หรอ
เออมันจะเป็นแบบเหมือนพุดดิ้งอ่ะอันใหญ่ๆอ่ะ
โอ้ ขนาดไหนใหญ่ขนาดนี้เหรอ
ใหญ่กว่าตัวพี่เมย์หรือเปล่า
ไม่มันจะใหญ่ไซส์อันนี้พี่เมย์เนี่ยอันนี้ขโมยของพี่เมย์มานะนี่ มาเดี๋ยวเรามาต้มนมกันดีกว่านะถือนานมากโคตรหนักพี่เมย์ลองถือมาดิหนักมาก
พี่เมย์ดูเป็นดัมเบลเลยอะ
ใช่เอานะสามสองไป เหมือนเทนมให้แมวกิน อุ้ยเราต้มใส่อันนี้แล้วเอาหม้ออันเนี้ยเอาไปแช่ตู้เย็นเลยไหมล่ะ
ฮะ
ฮะ
มีพื้นที่เหลือด้วยเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้วนี่
โอ้ยหนูจะกินนมเหรอลูกหนูกินนมวัวไม่ได้หนูต้องกินนมแพะ
แปะเลยเหรอผมผมว่าเขาจะท้องเสียเลยนะถ้านมแปะนั่นน่ะ
คุณนึกภาพแปะให้หน่อยได้ไหม จุดไฟ
ว้ายเกิดระวังลูก
เกิด
คนดูคนมัน
อืม อืมโอ
อันนี้เราต้องต้มให้มันเดือดเลยเหรอ
้ ใช่ต้มให้มันเดือดเพราะว่าสุดท้ายเราต้องผสมโอวัลตินแล้วก็คนในนี้งั้นเดี๋ยวรอให้นมเดือดก่อนเราจะมาเทโอวัลตินผักผักผักกันไป เดี๋ยวเรามาใส่ผงโอวัลตินเลยไหม
อ่ะฮะ
ได้
เชฟครับเชฟลงมือได้เลยเดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้เชฟให้
เจ๊ เจ๊ไม่อยากแบบเทแบบป้องป้องป้องอย่างนี้หรอ
เอามาเลยให้พี่ให้เชฟนั่นแหละ
ได้เลย
อ่ะ
อุ้ยรูต้องใหญ่กว่านี้
แล้วทำไมไม่ซื้อมาแบบเดียวกันให้มันหมดเลยล่ะมันต้องซื้อมาค่ะหลายแบบล่ะ
เออแบบนี้ต้องถามพี่เมย์เลยครับทำไมพี่เมย์ซื้อมาแบบนี้เนี่ย
อ๋ออยากให้มันมีหลายรสชาติ
โอ
เออมันจะได้มีหลายสูตร้ไง
เออถ้าเป็นของกินทำไมไม่ซื้อให้มันเหมือนกันล่ะ
อ้าวแต่พี่เมย์พี่เมย์เป็นคนซื้อมา
มันจะได้เทง่ายๆอ๋อ
เออ <laughs> ผมก็สั่งแกให้พี่เมย์แล้วนะ พี่เมย์นี่นะ
พร้อมไป
อุ้ยมีแบบละเอียดด้วย
โอ้ อ๋ออันสำเร็จรูปอ่ะมันจะเป็นแบบสีอ่อนๆหน่อยเพราะมันมีส่วนผสมน้ำตาลแต่ว่าอันเนี้ยสีเข้มแบบเข้มเลยอ่ะอ่ะใส่อีกพี่เมย์
ใช่ ได้
คน
รอแป๊บนึงนะมันมือเดียว
เดี๋ยวทำหน้าที่คนให้
อืม โอ้
โอ้ โหมันมีฟองมาด้วยอ่ะ
คิดถึง คิดถึงนมโรงเรียนอ่ะ
<laughs> ไอเนี่ยคิดถึงเนี่ยไอไมโลโรงเรียนอ่ะ
ใช่เว้ยอันนี้ก็น่าจะแบบคล้ายๆกันนะ
ใส่เยอะๆได้ไหมมันเลยเข้มข้นนะเนาะ
ใช่ ใช่แล้วเว้ยแต่ก่อนที่เราจะทำเป็นวุ้นเราแบบตักกินเล่นกันก่อนเลย
ไม่ได้อ่ะแฮปปี้ โอ้ หรือเราต้องถามเจ้าของอย่างพี่เมย์ก่อนไหมอ่ะเขาให้ไหมล่ะ
ให้
ให้
คนนั้นเข้าใจดีอยู่แล้ว
เออใจดี
โหแต่พอนมมันร้อนมากๆคือเทลงไปคือละลายเลยอะถ้าเกิดสมมติว่าไอ้ที่เป็นโอวัลตินวุ้นมันเหลือเราก็เสียดายไหมมันจะเหลือไหมมันสิบลิตรเลยนะ
อ่ะฮะ งั้นก็แจกทั้งสตูเงี้ยเหรอ
เออแจกทั้งสตูก่อนไหมแล้วเราค่อยใส่วุ้นทีหลังผสมวุ้นทีหลังไหม
อ่ะฮะ
ได้
ได้ไหมล่ะ
แม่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 เออดีดีเดี๋ยวตอนนี้เราต้องคนให้มันเข้ากันกี่ซองวะโอ้ยบอกว่าเยอะเลย
โอ้โห เราใส่ไปเยอะขนาดนี้แล้วเหรอแต่เราก็ยังเหลืออีกเยอะมาก
ใช่แล้วต้องใส่อันนี้อีกเหรอ
ใช่อันนี้คือแค่ถุงแรกเหรอ
ใช่ถุงแรก
อ๋อเหรอโอ้เยอะเกิน
เฮ้ยอันนี้เข้มกว่าอีกอะ
เออเอามันไม่เหมือนกันเหรอถุงนี้
เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันมันผลิตไม่พร้อมกันก็กินดูไม่เหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้สีมันอ่อนนี่สีมันเข้มก็กินดูไม่ได้เรื่องเลย
อ๋ออ๋อ
อ่าโอเคก็ยอมพี่เมย์ก็ได้วันนี้ จั่วจั่ว
อืมอร่อยอ่ะ อืมเก๊ๆอร่อยมะอร่อยมะ
อุ้ยมันยังขาดที่คนอยู่อ่ะต้องเอาไปคนแล้วแหละ
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้มีน้ำลายพี่ด้วยอ่ะ อืมเก๋
เฮ้ย น้าเป็นคนแรก
ๆร้อน
เป็นไง
โหจืดมาก
เข้มข้น อันนี้ยังจืดอีกเหรอใส่ขนาดนั้นยังจืดวู
ใช่
นี่นะใส่เยอะขนาดนี้เป็นภูเขาแล้วยังบอกว่าจืดอีกอ่ะ
เจอความร้อนไงมันก็เลยจืดไปเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อ พี่ก๊อตพี่เมย์ลองชิมแล้วเขาบอกว่ายังจืดอยู่
จริงเหรอ
จืดใช่อ่ะก็กินลองกิน
นี่คำนวณมาแล้วนะ
ตอนนั้นใส่ไม่หมดเลย
เอาเหรอ
ใช่
เออมันก็ยังจืดอยู่อ๋อแล้วมีนมข้นหวานอีก
หมูสามกระปุกเนี้ยนะสี่สามกระปุกหนึ่งหลอด
เราเราใช้แค่สองกระปุกนี้อันนี้มันเอ้าซื้อมาผิด
อ๋อ ฮะ
ซื้อมาผิด
เอ้า
ก็จะซื้อไปเลยนี่ไอ้นมข้นจืดอ่ะ
นมข้นจืด
เห็นมันกระปุกใหญ่เหมือนกันโอเคยังจืดอยู่แต่เราใส่นมข้นหวานแค่กระป๋องเดียวก่อนเนาะ
อันนี้ใส่อีกไหมอ่ะ
ใส่อีกใส่หมดเลยอุ้ยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใส่ใส่ทั้งหมดมันก็น่าจะหวานพอดีไหม
โอ้ ลองกินก่อน
อ่าได้ได้ได้
เราไม่ต้องทำอะไรแล้วพุดดิ้งพุดดิ้งอ่ะเรากินแบบนี้เลย
โอ้โหแบบว้าว โอเคมาเดี๋ยวเรามาชิมกันเจ๊อยากชิมไหม
ใช่ ผมชิมตอนเสร็จเลยก็ได้ ของผมก็อร่อยหมดอะ
หืม
แล้วเหรอ
เอ้า มันอร่อยแล้วนะนี่ โอ้โหอร่อยดูดเลย
ก็เนี่ยตอนชิมตอนแรก
เฮ้ย อร่อยขึ้น
ใช่ไหมหรือ
ใช่
อร่อยขึ้น
เราใส่ใส่หวานอีกนิดนึงไหม
ใส่หวานอีกนิดนึงได้เลย
ได้
คำว่าอร่อยขึ้นคือยังไม่ยังไม่ perfect
ยังไม่สุก
อ่า
นะฮะ
เอ้ยยังไม่สุก ยังไม่สุด
เราจะใส่เป็นนมข้นหวานหรือเป็นน้ำตาลอันนั้นดี
นมข้นหวานไหมมันจะได้กลิ่นนมด้วยมันมัน
เฮ้ยมันเปิดได้เหรอพี่เมย์ อุ้ย นี่ไม่เคยใช้กรรไกรอันนี้มาก่อนเลยนะโอ้ กรรไกรมันแหลมขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ ตอนเด็กๆชอบเอาเอามากินเพราะว่าย่าไม่ยอมให้กินย่าบอกว่าจะเป็นเบาหวานก็เอาแบบนี้
อ๋อ
ไหน
นี่ไง
นี่
โอเค
แล้วก็
แล้ว
เชฟ
กรรไกรก็ได้ใช้ไม่ได้แล้วนะใช้ได้รอบเดียวเอ๊ะเป็นไงล่ะ
ทั้งกระป๋องเลยเหรอ
อ้าว
อะ
มันต้องใส่ทั้งกระป๋องสีน้ำปริมาณเยอะขนาดนั้น
พี่เมย์ลองมาสาธิตซิเวลาสมัยเด็กๆถ้าเกิดสมมติว่านมข้นหวานมันไหลเร็วไม่ทันต้องทำยังไง เมื่อก่อนมันแบบนมข้นหวานมันจะอยู่ในตู้เย็นใช่ไหมมันจะแข็งก็จะมีวิธีการทำให้นมข้นมันไหลเร็วขึ้น
ใช่
ยังไงอ่ะ
จริง
เฮ้ยเด็กยุคผมไม่รู้ <laughs> เหรอ
เราก็จะเอาไปให้ไอ้ต้ากินไอ้ต้ากิน
เฮ้ยผมไม่รู้ผมไม่เคยเห็นวิธีนี้เลย
นะเขาทำบ่อยมาก
เออ
เหรอ
ไม่แต่ว่าเราต้องคว่ำไว้พี่เมย์ต้องคว่ำอย่างนี้แล้วเราก็นี่เราก็เป่าแบบนี้มันก็จะได้แบบองศามันจะลงมาพอดี
เหรอ
ใช่
ภาพเมื่อกี้เหมือนพี่เมย์สั่งน้ำมูกอะ
ไอ้ต้าร้องไห้แน่ พี่เมย์เราเราเราว่าเราชิมก่อนดีกว่า
เออได้
เดี๋ยวมันจะหวานไป
เอาแล้วกรอบไปแล้วด้วย
ไม่เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่น
อีกนิดนึงนิดนึง
นิดนึงคือกระป๋องหนึ่ง
เออ
เออว่ะ
ใช่ไหม
อืมอุ้ยนัวมาก อืมอยากให้เช็คได้ลองชิม
ต้องติดใจ
อืม
ถ้าคนไม่ชอบหวานมากอะประมาณนี้เลย
แต่เราจะกินหวานมากใช่ไหม
ใช่
ไม่แต่เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นของหวานแล้วก็ใส่พุดดิ้งหรืออะไรอีกมันจะแปรรูปอีก
ใช่เราจะใส่ผงวุ้น
เดี๋ยวมันเดี๋ยวเพื่อมันจะ
อ่ะ
จางกว่านี้เพราะงั้นก็ทำให้เข้มข้นก่อนแล้วกัน
ได้เลยเฮ้ย
kot green ก็น่าจะซื้อแบบที่มันเป็นถุงเนาะ
เออว่ะ
มันจะได้ง่ายๆ
เออว่ะเอ้าพี่เมย์ซื้อมานี่
เอาอันนี้ไม่ได้ซื้อถ้าถ้าพี่ซื้อพี่จะซื้อเป็นถุงอันนี้ kot green ซื้อ kot green ไม่มีประสบการณ์ในการเลือกไงเวลาไปซื้อก็ต้องให้พี่ช่วยไปดูไว้
อ่ะพี่เมย์ชิมก็เอาลิ้นพี่เมย์เป็นหลักละกัน ถ้าถ้าถ้าเวลาเรากินเนาะตอนสุดท้ายอะถ้าเกิดมีใครบอกว่าวิหวานจัง
ไม่ใช่พี่
พี่เมย์
นะ อร่อยแล้ว
จริงเหรอแล้วเพิ่มความนัวได้อีกนะนี่เรามีผงนมอีก
นมอะไรอ่ะ
เนี่ยถุงสีแดงๆเหรอพี่
โอ้ เอาอันนั้นด้วย
ใส่ ใส่ประมาณครึ่งถุงก็ได้นะ
ได้
ครึ่งหนึ่งไปเลย นี่แหละ
เสียดายอ่ะเดี๋ยวพอเก็บไว้มันก็ไม่ได้ใช้เอาใส่ให้หมดเลย
โอ้
นี่ พอไปใส่ไว้ก็ไม่มีคนใช้อยู่ดีเพราะฉะนั้นต้องใช้ให้หมดวัตถุดิบน่ะ
นอกจากเบาหวานแล้วไขมันอุดตันเลือดเลยนะ
ขอแค่เรากินแล้วมีความสุขก็พอแล้วเขาบอกว่าความสุขเป็นลาภอันประเสริฐที่สุด
นมบูด
ไม่พูด
มันนมบูดไหม
เรา เออมันคนแล้วมันแตกยากมาก
นมโรงเรียนอ่ะเวลานมบูดมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วมัน
พี่เมย์เคยกินเหรอ
เออ
เ
เคยกินแล้วก็เลยแบบไม่ชอบนมโรงเรียนเลยอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อ่ะพี่เมย์ชิมได้เลย นี่แหละนัวเปียบเปียบเลย
โอ้ นัวมาก
เจ๊อยากลองปะ
หวานกำลังพอดี
ได้
ลองปะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเหรอ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
เฮ้ยเราไปหาภาชนะมาใส่ไว้ก่อนไหมก่อนที่มันจะกลายเป็นวุ้น
อ๋อละอันอย่างนี้ก็เป็นวุ้นเลยเหรอ
ยังยังเรายังไม่ใส่ผงวุ้นเลย
อ๋อ
เฮ้ยหรือว่าเราสามารถเก็บไว้ในขวดนี้ได้ปะ
เออ
เออ
เอ้ยเคยเห็นคนเขาทำเป็นแบบว่าไอติมอ่ะแล้วก็ผ่า
ใช่ใช่ใช่
แต่พี่ต้องรอให้มันเย็นก่อนเปล่าไม่งั้นพลาสติกนะ
รู้อยาก
เออพลาสติกมันจะละลายไหม
ใช่ไหม
นั่นน่ะหม้อนั่นน่ะ
โอ้ เออว่ะเรายัดไว้ในหม้อนั้นก่อนใช่ไหม
เออ อันนี้ผมก็ช่วย อันนี้ก็เอาขอบคุณครับ <laughs> ที่เมตตากรุณา
ยังไง
ต่อไปทำอะไรต่อนะทำ
ใส่ผงวุ้นไง
ใส่ผงรุ้น
ผสมกับน้ำและน้ำตาลรวมหกกิโลกรัมหกลิตรและต้มให้เดือดเมื่อวุ้นผลละละผงละลาย
วุ้ง เมื่อวุ้ง เมื่อวุ้ง
ใส่น้ำตาลทรายกินหรือสีดำลูกกาและเทใส่ภาชนะที่ต้
เตรียมไว้จนน้ำเป็นก้อนแล้วก็เอากรอบอร่อยขึ้นมาแล้วก็แช่ตู้เย็นจบบริบูรณ์
โอเค
อันนี้ใส่หมดเลยไหม
ไม่มันจะประมาณเพราะว่าทั้งหมดอ่ะมันสิบลิตรใช่ปะแล้วเราแบ่งไปอันนั้นแล้วงั้นเราใส่สักประมาณหนึ่งถุงกับอีกครึ่งถุงนี้หรือว่าใส่หนึ่งดีวะ
ไม่รู้ ไม่ใช่ เอ้าก็กินเป็นเป็นคนทำอาหารก็ไม่รู้เหรอ
หรือหรือว่าใส่สอง
อ่ะถ้าสมมุติว่าใส่น้อยเกินไปมันจะไม่เป็นวุ้น
น้อยเกินไปมันจะไม่เป็นวุ้นแต่ถ้าเกิน
แต่ถ้าใส่เยอะเกิน
มันก็จะแข็งเหมือนกับวุ้นกรอบ
อ๋อ
เออแต่มันก็กินได้
หรือเราจะเหลือดีกว่าขาด
คนละครึ่งทางงั้นเอาสองไปเลย
ของใหญ่นะ
แต่สองสองแต่ละคนเท่ากันนะ
อ่ะ
งั้นเอาสองไปเลย
โอเคแล้วเราก็จะ
คนให้มันเข้ากันละละละ
บางทีผมก็สงสัยว่าด้านในมันเป็นยังไงขอดู
จุ่มลงไป
กล้องแกไม่ได้กัดน้ำของแกนะ
อ้าวแล้วอันนี้ใส่ตอนไหนอ่ะ
อันนี้ใส่ตอนกินให้มันเป็นวุ้นเอาไว้โรยหน้า
อ๋อแล้วอันนี้ใส่ตอนไหนอ่ะ
เอาพี่เมย์ลอง อันนี้ก็ใส่ตอนกินโรยหน้าเหมือนกัน
แล้วอันนี้ล่ะ
ท็อปปิ้ง
อันนี้ก็ใส่ตอนกินเหมือนโรยหน้าเหมือนกัน
อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ
โรยหน้าหมดเลย
อันนี้อ่ะ
โรยหน้าหมดเลย อุ้ยพี่เมย์อยากลองกินอันนั้นน่ะไอที่พี่เมย์บอกอยากกินอ่ะไอเฟกๆอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เออ
ได้จัดให้
อุ้ยเหมือนชามอาหารหมา แล้วเหมือนด้วยนะ เอออยากกิน
อ่า
อืมกรอบมาก
มันกรอบมาก อือหือ ดีไหมเอาเจ๊กลองอร่อยจริงๆมันโอวัลตินแบบเข้มข้นอ่ะ
อืม
ลองฟังเสียง
โอ้
อืมดีอ่ะ
อือหือ ก็กินโอเคตอนนี้เราใส่ผงวุ้นไปแล้วนะคะเดี๋ยวรอให้มันเดือดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เราจะคนให้มันเย็นก่อนแล้วเราจะใส่ภาชนะพอเราใส่ภาชนะเสร็จเราจะเอาภาชนะนั้นไปแช่ในตู้เย็นโอเค
โอเคครับครัว KOT green จะเริ่มในสามสองหนึ่งตะดา
ทัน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  ดึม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  ดึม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  ดึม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  อุ้ยรู้จังหวะ โอเคทุกคนตอนนี้วุ้นของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้เราใส่ insert ไปเห็นไหมที่เราเขย่าดึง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 แล้วก็บอกว่าเฮ้ย
อ่ะ
เจ เค ข้างหน้ามันไม่สวยนี่ดูดิเห็นนะมันเป็นแบบต่างสีกันอย่างนี้เราค่อยแบบไปถ่าย
อ๋อ
insert ตอนที่เราคว่ำแล้วแล้วเราค่อยเขย่าดีกว่าไหม เจ เคบอกว่าเฮ้ยเก็บเอาไว้เผื่อมันมีอะไรเกิดขึ้น
อ่ะ
เหมือนเจ๊กรู้
เราต้องสำรองไว้ก่อนไง
ใช่คือด้วยความที่วุ้นอ่ะมันเขาเรียกว่าเออมันเยอะแล้วน้ำหนักมันหนักนึกออกปะมันไม่
เยอะไปเหรอ ก็พี่บอกแล้วให้ใส่แค่ซองนิดๆก็พอแล้วก็บอกอุ้ยใส่สองดีกว่า
เอาสองไปเลย
ไม่บอก
เอ๊ะเมื่อเมื่อกี้ผมได้ยินว่าเราซื้อมาสามอันแล้วเราจะเหลือไว้ทำไมจาก
เออ
ใช่ใช่ใครบอกใคร
ปากใครนะ
เป็นคนพูดเราสามารถย้อนดูกล้องได้นะ
บอก จริงเหรออ๋อ
เออ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาคว่ำเลยไหมต้องคว่ำเลยปะ
ต้องคว่ำเลย
อ่าฮะ
เดี๋ยวเรา
ใส่ไม่ได้
ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ทีนี้ต้องให้ผมช่วยไหม
ความเลย
เจ๊
เอาล่ะ
ลุย
เราเราทิ้งไว้อย่างนี้นะ
ใช่หนึ่งสอง
พี่พี่เมย์จะได้จับข้างล่างไหมจับตรงหม้อหุงข้าวด้วยเนาะแน่ๆนะหนึ่งสองสามเชับ
จับ ใช่ เฮ้ย
ได้ยินเสียงมันตรึบมาเมื่อกี้
เออเสียงมันมา
มา
ตื่นเต้น
แล้วความวุ้นอะมวลของมันอะมันไม่ได้เกาะกันแน่นขนาดนั้นถ้าเกิดน้ำหนักขนาดนี้ถ้าสมมติว่าเราเปิดอันนี้ขึ้นมามันอาจจะมีโอกาสที่จะแบะออกข้างได้เหมือนปูนที่ก่อสร้างตึก
อ่ะฮะ อ๋อ
เออ
ถ้ามันผสมกันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
พี่ก๊อตแล้วข้างในอ่ะมันเป็นวุ้นหรือว่ามันเป็นน้ำแบบแปรออกมาแล้วมันจะเป็นลาวาหรือว่าเป็น
มันมันเป็นวุ้นเลยมันเป็นวุ้นเหมือน
นิ่มๆอย่างเงี้ย
เออวุ้นนิ่มๆที่เป็นเขาทำวุ้นผลไม้กันอะมาพร้อมแล้ว
เออ พอเปิดเลยนะ
กลัวอ่ะสอง
หนึ่ง สองสาม
พี่เมย์ค่อยๆนะ
อุ้ยมันมันหนักอ่ะ
เอออ๋อมันแน่นแล้วมันเป็นเออว่ะมันเป็น
ไม่ออกเหรอ
เออมันไม่ออก
สุญญากาศว่ะเจ๊
อ๋อ ต้องเคาะเหรอ
เหรอ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
โอ้ มันมาแล้ว
เสียงเสียงเสียงเหมือนตดที่มัน ฟังเสียงนะ ก้อนเหมือนอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ
โอ้
หู
สวยมาก
เจ๊
เฮ้ย
อุ้ยยังหอมเลยเมื่อกี้แบบกลิ่นมันตี
เฮ้ย
ใช่
มา
อ่า
เฮ้ยมันได้อยู่นะ
โห ได้อยู่ใช่ไหม
ได้เลยแหละ
ใช่
อุ้ยเจ๊ลองจับดิ
วิจับได้เลยเหรอ
อุ้ยเหมือนปลาไหลเลย
เออว่ะไอ้ผมเหมือนสร้างรอย
เจ๊
อุ้ยมันแตก
เออ
อุ้ยมันแตก เอาไม่เป็นไร
อุ้ยนี่ไงด้านในมันก็โอเคอยู่
เออ
มันมีแค่แบบด้านในจริงๆอ่ะที่มันเป็นน้ำ
อ๋อ แต่ขออนุญาต
แต่ชั้นนอกมันยังโอเคอยู่
อ๋อเราแช่นานไม่พอมันยังอุ่นๆอยู่เลย
อ๋อเหรอ
อ๋อ อุ้ยแต่อันนี้มันก็ได้สอง texture ไงมีเป็นก้อนกับเป็นน้ำเออ
ใช่
แล้วมันยุบลงไปเลยอ่ะ
เรารีบตกแต่งนะเผื่อมันไม่ได้
ตกแต่งเหรออ่ะได้
ใช่
ตอนนี้นะคะเรามีอ่าวัตถุดิบต่างๆให้เลือก พี่เมย์จะเอาอะไรใส่ดีใส่ทุกอย่างไหม
ใส่ทุกอย่างเลย
ได้เลย
ใส่ไฮยอนเจลลี่ลงไปก่อน
โอ้โหกลิ่นหอมมาก
นี่โอ้ยเหมือนทำเค้กอะ
แล้วมันก็จะไปกองอยู่ก็
ทำไมมันไปกองตรงนี้ล่ะ
เอาก็มันนูนลงไปไง
ใส่อันนี้ เออว่ะ มันไปอยู่ตรงกลางหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกได้อยู่เราก็ถือว่าทำสำเร็จ
อร่อย อืมโคอาลามาร์ทอืม
ว้าว
นี่ใส่ไปเลย นี่โรยนี้ด้วยเม็ดสี
ว้าว
อุ้ยแต่เม็ดสีมันติดนะ เม็ดสีมันเกาะ
ใช่
อุ้ยได้
เอาเราเยอะๆเราเยอะๆ
ได้ได้ได้ อ๋อ มันก็น่ารักเลย
ใส่ดาวลงไปใส่อันนี้ลงไปด้วย
เออ
นี่
เว้ยเราใส่อันนี้ดีกว่า
เหมือนเป็นเนียนนะ
เออทำเป็นเทียนไหม
นี่โรยด้วยอันนี้
เรียบร้อย อุ้ยเดี๋ยวอันนี้ไปโรยกินตอนช้อนใส่ช้อนดีกว่าเ
อ๋อฮะ
หรอ
พราะว่าโรยไปเดี๋ยวมันจะไหลลงไปตรงกลาง
อ๋อ
เอาเป็นวาดรูปหรือว่าเขียนชื่อก็ได้นะ
อ๋อได้
maypink จัดการเลยไหมเขียนเขียน maypink ไปเลยนี่
maypink
เม เอ็ม
เอา M
อ่า
เอ็ม
A Y P I
N K เจ๊อ่านออกไหม
N K
ออกอยู่
หรอ
อ่านออก ตัดเลยนะ
ได้ไหนดูสิไม่เห็นเลย
เฮ้ยมันนิ่มมากเลยยังไม่ได้แหวก
ท็อปปิ้งแบบบังหมดเลยอ่ะ
อุ้ยมันแหวกไม่ได้อ่ะ
ใช่ไหม
มันหนัก
ใช่ โอ้โห
<laughs> กินเลยดีกว่าทุกคน
เหมือนเรากินเค้กเลยอ่ะ
เรานั่งกินไหม
มา
ได้อุ้ยเหมือนนั่งกินเหมือนนั่งกินพิซซ่าเลยอ่ะ
เหมือนนั่งกินเค้กอะ
โอเคจ้ะ
มันเป็นอาหารจานหลักเราได้เลยนะตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นนิดนิดหน่อยหน่อย
เออ มันเหมือนข้าวอันนั้นอะข้าวหมกไก่ของตุรกีที่เขาจะทำใส่หม้อใช่ไหมแล้วเขาจะมาคว่ำอย่างเงี้ยแล้วทุก
อ่ะฮะ อ๋อเหรอ
อ๋อ
คนในบ้านเขาจะตีหม้อตุ้ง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 กันก่อนกินข้าว
อ๋อเหรอ ผมมองเป็นพิซซ่า
เออ
พิซซ่าหวานนะทุกคนนะ
<laughs>
โอ้ ดูดิ
น่ากินมาก
น่ากิน
เริ่มจากของเพื่อนก่อน
<laughs> ให้เจ๊ลองชิมก่อนรสชาติเป็นยังไง แต่มันรู้สึกว่ามันแปลกๆหม้อข้าวหม้อแกง
เหมือนขนมไทยอ่ะอันนึงอ่ะ
เออ
เออมันจะเป็นแบบ
เออเหมือน
มันเป็นสักๆใน
ข้างในมัน สับ
เออ
ลิ้นผงวุ้นเราเยอะไปหรือเปล่า
แล้วเหรอ
เราใส่กันแบบเต็มที่เลยอ่ะมันก็เลยเป็นแบบมันเหมือนมันเนื้อมันไม่ละเอียดอ่ะนึกออกไหมเฮ้ยแต่ว่า
เออ ข้างนอกมันลื่นมากเลยนะดูดิเนี่ยแต่ข้างในมันสากมากเลยอะ
เฮ้ยแต่เราขอขอลองคำ ฉันขอลองคำแบบอย่างนี้เลยได้ไหม
ตรงไหนที่จะฝากช่องได้ดีนะนี่เจ
โอ้โห
แล้วก็เคอยู่ตรงนี้
<laughs>
ขนมหม้อข้าวหม้อแกงไม่ความรู้สึกว่ามันเหมือนมันไม่เข้ากันเลย
ขอลองตักคำหนึ่งแบบนี้ แล้วก็บีบนมข้นแบบนี้ อือหือ อืม อืมอร่อย
หรอ
อ๋อ
อืม
มันต้องเพิ่มช็อกโกแลตเข้าไปเหรอ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เจ๊เก๋
ผมไม่ติดเรื่องความหวานผมติดเรื่อง
อืม
texture อะ texture มันจะยังไงเหมือนโคลนอะ
เออ
เออเออใช่
เออเออใช่ไหม
มันจากอ่ะ
แล้วแล้วดูหน้าตามันเหมือนนะ
<laughs> โอ้ยเราไม่น่าใส่ผงวุ้นเยอะเกินไปเลยอ่ะมันเป็นปลาแรมปลาแรมนิดนึงอ่ะ
มัน มันบอกไม่ถูกอะเหลวๆข้างในมัน สากๆโดยรวมไม่อร่อยไม่อร่อย
มันมีความรู้สึกว่ามันมีมันมีกลิ่นแปลก
อุ้ยมันยังขาดที่คนอยู่อ่ะต้องเอาไปคนแล้วแหละ
ๆอ๋อเหรอ
กินน้ำลาย
นมไหมหรือเปล่าวะ
พี่เมย์ใส่นมแดงเกิน
<laughs>
ไม่ทำอะไรเลย ทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวให้ดู
เอาจริง
อืม
ไม่เอาจริงมันเฟลตั้งแต่มันมันแตกแล้วไหลออกมาแล้วอะมันไม่เซ็ตตัว
ใช่
เอาแล้วให้ดู texture เหรอ
ใช่เนี่ยมันสากมากเลยอ่ะ
เออใช่
ไหนเรามาเพิ่ม texture ไหมล่ะ
เออ
อุ้ยอันนี้แต่อันนี้อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยจริง
เออเอาคำเดียวไปเลยพี่เมย์
อันนี้อร่อยจริง
อื
เจ๊ถุงสีชมพูถุงสีชมพูเยอะเกินเยอะเกินเดี๋ยวมันจะเหมือนนมนางยักษ์
เร็วเอาไว้ เอาไปแล้วพี่เมย์เป็นไรไหม
ใครออกมายัง
มันมือไม่ลง
texture มันแปลกมาก
อันนี้มันกรอบแล้วก็ผสมกันจะอ้วกจะอ้วก
แล้วภาพ flashback มาเลยงานใหม่ที่พี่เมย์แบบกินนมนางยักษ์แล้วก็อ้วกออก
แตกไหม เดี๋ยว
ทุกคน
อืม
เอางี้ไหม
อะไร
เราไปนั่งกินร้านนมปั่นในเมืองไหมอืม
อ่ะแล้วอ่ะแล้วอันเนี้ย
แล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้เดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้หลอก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 ให้คนแบบอยากเข้ามากินแล้วเขาก็ตักไปเดี๋ยวก็หมด
ไม่ทางที่ดีอะเราเอาไปไว้โต๊ะกลางแล้วเราก็ลองกินแบบอร่อยอร่อยแล้วค่อยให้คน
เออ
ใช่ไหม
อื่นเขาเข้ามากินไง
แล้วตอนนั้นอ่ะเราบอกคนอื่นว่าแบบพี่อยากได้อะไรอ่ะเอ้ยงั้นได้ได้พี่เสียสละอันนี้ให้ก็ได้แต่ขออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะ
เออ เออ
เขาคิดว่าอุ้ยอร่อยว่ะแล้วเขาก็เอาให้
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวงั้นเราหลอกไอ้ต้ามกินก่อนคำแรกแล้วเราค่อยไปร้านนมกันดีกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูสีหน้าไอ้ต้ากัน <laughs> เย้ต้ามาแล้วต้า
เย้
อุ้ยแต่
มานั่งตรงนี้เร็ว
ใช่แต่ว่าผมเห็นอันเนี้ยคือเมื่อกี้เรากินอันนี้ไปเสร็จแล้วอ่ะแต่เหลืออันนี้
เออ
เออลืม
ปะ ลืมเลยปะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่งตรงนี้ต้านั่งตรงนี้เร็วๆมากินโอวัลตินวุ้นเร็ว
งั้นอันนี้ไหมเดี๋ยวให้ต้ากินอันนี้คำหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้
ฮะ
move on ไปอันนี้
ได้
อ่าได้เลยทำไมมันรสชาติเหมือนเหมือนกันเหรอ
ฮะ
เว้ยก็คล้ายๆกันแต่ว่า
เหมือนกันอันนี้แค่
เหมือนกัน
มันคนคนละแบบไง
ใช่
อ่ะอันนี้ช้อนต้านี้ไม่มีใครกิน
โอ้
เราอยากเห็นแบบต้ารีวิวอาหารอะไรอย่างเงี้ยแบบขอคำใหญ่ๆกินกินแบบอร่อยอร่อยอ่ะต้า
โอ้ กินได้มันได้นะ
เอาไหมล่ะ ถ้าผมกินคำนี้ได้พี่ให้อะไรผม
เออเดี๋ยวพาไปเลี้ยงร้านนมเราหลอกไอ้ต้ามกินก่อนคำแรกแล้วเราค่อยไปร้านนมกันดีกว่า
เออ ได้
โอ้นี่
มีมีที่กันอ้วกไหม
อันนั้นหม้อข้าวพี่เมย์
กินดี
เออกินดีๆดิ
ๆยิดที่ ยังไงวะ ว้าวว้าวจะได้ไปปีนต่อไปแล้วเร็ว
โอ้ว้าวเลยเหรอโอ้ว้าวเลยเหรอ ว้าว
เอาเอาเร็วว้าว
ไอ้ตา นั่น
ว่าใหญ่ๆเขามองไม่เห็นภาพ
ตา ตาตาขอ โอ้ยน้ำตาไหลไอ้น้ำตาไหล
มันอร่อยขนาดตาไหลเลยเหรอ
เดี๋ยว ว้าว อย่าอย่าตาอย่า มาข้าวพี่เมย์ตาอย่า ตาห้องน้ำอยู่ข้างๆตาอย่า ตาอย่านะไม่ห้องน้ำห้องน้ำไม่ถ้าถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืน
ไม่ไม่อันนี้อันนี้เบียร์แป๊บนึงแป๊บนึงเอาแบบอร่อยอร่อยรวดเดียวอ่ะกินกับกับกับแล้วก็รีวิวให้อร่อยแล้วก็จะได้ไปซีนต่อไปมันใกล้จบแล้วตาโอเคครับสามสองไป
โอ้โห
เชี่ยมึงกินหมดเลยเหรอ
โห
โอ้
เฮ้ยแสดงว่าอร่อยจริงว่ะ เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงใช่ไหม
เย้เย้
โอ้สุดยอด
เป็นไงวะ
โอ้
เอาเอาลงไป
โอ้
เอ้ยไม่ให้ให้รีวิวให้เป็นประโยคคำพูดบ้าง
อ่ะมันเป็นยังไงบ้างต้า
เออ
รู้สึกว่ามันมันคืออะไรวะ
มันคือโอวัลติน
พุดดิ้งโอวัลติน
วุ้น
มันเป็นยังไงบรรยายให้ให้เขาฟัง
เฮ้ยมันอร่อยใช่ไหม
มันยังไงดีวะ
เอาเอารีวิวแบบอร่อยอ่ะ
เออรีวิวแบบ
ถึงแม้ว่ามึงจะรู้สึกยังไงก็ตามแต่ฉากเนี้ยมันต้องอร่อย
เออรีวิวแบบอวย
โอเคเอาใหม่นะโอเคสามสองปึ๊บ
หนึ่ง
ๆ เอาแบบจริงจังสิ
เฮ้ย
เอ้ยแต่มันอร่อยมันขายได้
คือต้ามันแบบ
กินหมดเลยอ่ะ
คือต้าดูดิแม่งกินหมดเลยนะแล้วดูพี่เมย์อ่ะกินเปิดปากเลยอ่ะ
ใช่โอ้โห คำสุดท้ายอะต้า
เป็นยังไงรสชาติ
จัด
ผมน้ำหวานนะมันอร่อยมากผมรู้สึกว่ามันกินได้เรื่อยๆมันกินได้เรื่อยๆมันกินได้เรื่อย
เฮ้ยไหนลองอันนั้นดิเจ๊กไอ้ที่เป็นก้อนๆเออ
ๆคือผมต้องกินนี่ใช่ไหม
ใช่แล้วมันเฮ้ย
อ่ะฮะ
อะ
มันมีที่ตักมันมีที่ตักเออ
อ๋อมีด
เออผ่าออกมาเออ
อุ้ยดูดี
เฮ้ยมันมาเป็นก้อน
อุ้ย
เฮ้ยมันเป็นยังไง
เข้าไปเลยเหรอ
อร่อยใช่ไหม
อันนี้หวานกว่าไอ้นี่นะ
จริงเหรอ
ฮะ
ผมรู้สึกผมชอบอันนี้กว่านะ
ไม่แต่คือว่า
หรอ
ส่วนผสมมันหม้อเดียวกันนะเออ
ไม่ลองชิมดูดิอันนี้หวานกว่าไอ้นี่โอ้ยก็ทีละลูกเลยแม่ อือหือ หวานกว่าไหม
อืม
มันหวานเพราะมันเย็นกว่าด้วย
หรอ
ทำไมมันหวานกว่า
ใช่
ไม่
ทำไมมันหวานวะ
ไม่ไม่ไอทำหน้าอร่อยอ่ะกูแค่แกล้งมึงเฉยๆให้คนดู
กูว่า
จริงๆว่าจริงๆสามคนบอกไม่อร่อย
ไอ้เหี้ย แล้วกินสเต็ปคาราเบล
แล้วแล้วพี่ก๊อตบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวงั้นไปตามต้ามาผมก็เลยบอกเฮ้ยพี่ก๊อตตามต้ามาให้มันบอกว่าอร่อยมันให้บอกอร่อยหาดีหาดี
นี่แต่ว่าผมรู้สึกมันอร่อยมันได้อยู่นะ
เอาจริงๆจากในนี้ก็ว่าอร่อยจริงๆแต่แค่เนื้อสัมผัสมันมันเป็นผงๆอ่ะ
ไปไงคือทุกคนกินไม่อร่อยแล้วให้ผมมาเพื่อให้กินเยอะๆแล้วบอกอร่อย
ใช่แค่ตาจะได้มีซีนไง
บางทีไม่ต้องเรียกมาก็ได้ก็คิดว่าคลิปนี้ไม่อยากมีต้าต้าก็เลยไม่มา
อ๋อน้อยใจ
ไม่ไม่อยากกินอยู่แล้ว
โอเคไปทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แต่ว่าของที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปแกง
ยิบต่อยิบต่อ
อืมมันเกิดเรื่องจริง
ไม่ไม่ไม่มันอร่อย
อ่า ไม่ตอนมันกลัวอ่ะ
เฮ้ยพี่ทำมาตั้งนาน
อ่ะก็กูว่าไข่ขาวแล้วนะไม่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 
โอ้กินแล้ว
มันอร่อย